ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมนะครับ วันนี้วันที่20ครับผมเดือนธันวา 2565 นะครับ วันนี้เรามาตามควายกลับบ้านนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วเมื่อคืนเราค้างคืนที่นี่1 คืนนะครับ ตอนนี้ ทีมงานไปตามหาควายเจอแล้วนะครับเมื่อกี้ เขาโทรมาว่าเจอแล้ว ก็เดี๋ยวทีมงานเขาจะต้อนกลับไปรอที่ปางควายข้างบนนะครับ แล้วก็เราจะหุงหาอาหารกันตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะเดินทางกลับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ในป่าครับผมวันนี้เรามาค้างคืนกันในป่า1 คืนนะครับเมื่อคืนมาถึงที่นี่ก็ นั่งดื่มกันนิดนึง ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเมื่อคืน เลยนอน ดูบรรยากาศ แคมป์ของเราที่นี่ บรรยากาศของเสียงนกร้องเต็มเลยนะครับ ติดตามครับ นี่นะครับ ที่นอนของเรานะครับ ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะต้มมาม่า กับปลากระป๋องนะครับ นี่กำลังหุงข้าวด้วยนะครับหุงข้าวอันนี้ต้มน้ำ ต้มมาม่านะครับกับปลากระป๋อง นี่ครับสภาพที่นอน โอ้โห ที่นี่ ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเสียงนกร้อง เต็มไปหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว ครับผมที่นี่ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวพาไปดู ลำธาร ยังใสยัง ที่นี่ยังเป็นป่าที่ยังไม่ถูกบุกรุกนะครับ เสียงกระดิ่งควายนะครับนู่น คนเมืองบนท้องว่าหอกควายนะครับไปบุระทีมงานไปก่อนหน้าแล้วครับ เพราะควายมันจะต้อนไปช้าเนาะ ต้องรีบออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปให้ดู ลำธาร น้ำใสครับผม เดี๋ยวไปดูครับ ชื่นใจชื่นใจ เอาละครับ ตอนนี้เราจะกินข้าวแล้วนะครับ เผาเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศสุดยอด กินข้าวแล้วครับ
อ๋อรสชาติมันก็ได้หนู อืม
บรรยากาศกลางป่าครับ
น้ำพริกนี่เหมาะ ใส่เลยเนาะใส่เต้าทุกคนก็ได้รู้
ขอผมช่วยครับ
ผ่อนเนาะพักผ่อนวันหยุด
ผมตั้งไว้อะกล้อง มันเป็น
ครับผมคุณผู้ชมครับ เวลาเข้าป่านะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นี่ ทางบ้านผมเรียกว่าหานช้างฮ้องนะครับ หานช้างร้อง ขนาดช้างโดนช้างยังร้องนะครับ นี่ปวดแสบปวดร้อนนะครับ นี่นะครับ ใบเป็นประมาณนี้ มีปุ่ม เหมือนเหล็กในนะครับ นี่เป็นปุ่มเป็นหนามเนี่ยครับ โดนไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ต้นเป็นแบบนี้ เต็มเลยนะครับนี่อย่าไปโดนนะครับ โดนแขนโดนอะไรนี่เป็นผื่นเต็มเลยนะครับ แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนด้วย นี่นะครับ โอ้สุดยอด หานจางฮ้องครับหานจางฮ้องแต่จะไม่ได้โดนต้องเน็ตนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะออก เต็มเลยนะครับ นี่เป็นช่วงเดือนธันวาเนาะยัง ต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนในต้นจะใหญ่นะผม สูงประมาณ ท่วมหัว ถ้าเข้าไปในป่าของมันนี่ออกมาได้เลยนะครับ สุดยอด หานช้างฮ้อง ครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะว่า ทีมที่ต้อนควายขึ้นไปข้างบนก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเดินทางกลับละทานข้าวทานอะไรเสร็จร้อยแล้ว ครับผม เดี๋ยวระหว่างทางอาจจะหามดแดงหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ
ของทำใส่
นี่ครับระหว่างทาง เรามาเจอชานาลงนะครับ โอ้โห ทำงวงไว้ยาวเลยนะครับนี่ เป็นชานาลงแบบตัวเล็กสุดนะครับ นี่ งวงยาวเลยนะครับ นี่ ชันลงป่า ครับผมนี่ระหว่างทางนะครับ เอามาเจอขี้เบ้าครับผมนี่ผมขี้เบ้า นี่นะครับ ขี้เบ้า เจอสองหลุมนะครับ ลุ้นกันว่าข้างในจะมีก่อ แต่ช่วงนี้นี่ถึงมีก็เขาเอาไปเลี้ยงนะครับ ยังไม่ใช่ฤดูที่เพิ่นเอามากินเนาะ ครับ เดี๋ยวขุดหาเจ้ามันก่อนนะครับ นั่นนะนี่นะนั่นนะ เจอเจ้ามาแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นห้องว่าเจ้ามันเนาะ เจ้ามันจะเป็นสีแดงๆนะครับ นี่ ลุ้นข้างในครับผมมาลุ้นข้างใน เดี๋ยวถึงพงแล้วเดี๋ยวนี่นะเดี๋ยว นี่นะครับจ่าวมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับข้างล่างข้างนอกขอบข้างมันจะเป็นสีเป็นดินนะครับตรงนี้จะเป็นจ่าวมันเนาะนี่ สีแดงๆ เดี๋ยวถึงพงแล้วฮะ ถ่ายดูมครับนะครับ นี่ถึงหันหูแล้วนะครับ นี่ ขุดลงมาตัวจ่าวมานะครับถึงหูแล้วตอนนี้ ลุ้น
จังไดเนี่ย ลูกมันอยู่ก้า ผมเชื่อ
เอาละไปละ
โอ้เลิกแนวได้ ใกล้ถึงห้องแล้วน่ะ
ใกล้ถึงละ
เลิกจะกับเจ้าได้ มันจะเสียงเล็กดูเนาะ
จะถึงพงละ ตัวเรา
จ้อบอกไข่เอาได้ก็ได้แล้วนะ
ซ้ำใส่ไข่มันแล้วกัน
ฟาร์มแล้วครับไม่รู้ไข่เนี่ย
โอ้ ฮ่าไข่แล้วเนอะ
จอที่เขาเนี่ยเอาลงหน่อย
เอาไปเนาะ
ครับ
นี่บอก
มันจะได้
เดี๋ยวเรากินออกมาหน่อย เอาละ ลุ้นกันต่อไปครับเดี๋ยวเราจะเดิน ดูต่อไปเห็นนะครับผมว่าจะเจอกี่แกนเนาะ